อร่อยไหมครับ
อร่อยไม่เหลือแล้วอะหมดแล้วอะ ฮะ
นี่น้ำซุปแม่ง ดีมากเลย ครับพอดีครับ
สิงกินข้าวมันไก่สามพี่น้องด้วย อร่อยไหมครับ
ไก่ยิ้มนะ ยังไง ไก่ยิ้มนะ ไก่ยิ้มนะ หนึ่งพี่น้องสองพี่น้องสามพี่น้อง ยิ้มนะยิ้มนะ ยิ้มนะ ยิ้มนะ ขอบคุณครับ โอ้ยดูดิ ข้าวมันไก่
ผมชอบอันนี้ด้วยครับ
จาก Daddy
เฮ้ย
Daddy หนู
ขายของก่อน
หนูจากร้านไหนนะคะหนู
ครับข้าวมันไก่สามพี่น้องครับ
ว้าว
แล้วก็ลิตเติ้ลฮ่องกงด้วยครับ